เอาพ่อค้าขายปลาตลาดนัดมารีวิวขายรถ
ที่ผมอ่านไปผมก็เดานะ
ทำตัวเองให้มันจริงก่อน
คุณอาจจะไม่ได้ชอบที่หน้าผม ถ้าผมเห็นหน้าคุณผมก็อาจจะไม่ได้ชอบที่หน้าคุณก็ได้
ไม่เหมาะกับการมาขายรถนะน่าไปชงรถ
ไอ้นี่น่าจะไปรีวิวที่นอนนะง่วงดีสัตว์
ต่อไปเขาก็
ก็ต้องยื่นซองขาวให้เรา
หลายๆคลิปที่เราลงเนี่ยพอไม่ใช่คุณแชมป์เขาก็จะปิดหนีหรือบางคนก็จะคอมเมนต์มาว่าเอาคุณแชมป์มารีวิวไม่ใช่แชมป์ไม่ดูดีกว่าทุกคนที่ได้ได้อ่านหรือได้ได้ฟังอย่างเงี้ยมันมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ อย่างแรกคือขอถามกลับก่อนแล้วกันนะครับว่าการที่คุณแชมป์เขาไม่มาไลฟ์ Facebook หรือไม่ได้มาทำคลิปเองเขามีเหตุผล ผมเป็นคนที่อยู่ใต้อำนาจในองค์กรซึ่งพี่พี่แชมป์เป็น ซี อี โอ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ผมจะต้องมารับหน้าที่แทน การที่พวกคุณติด ภาพจากคุณแชมป์มันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าคำว่าสามร้อย ในความหมายอีกในหนึ่งก็คือคุณแชมป์การที่พวกผมอยู่ในองค์กรมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ผมต้องรับหน้าที่แล้วก็เป็นมีเหตุผลที่จะต้องอ่าจะต้องทำแทน นะครับรู้สึกยังไงจริงๆน้อยใจนะครับเพราะว่า เราเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งใน ตัวต่อเล็กๆของ หุ่นยนต์ของเลโก้ที่มันจะขับเคลื่อนไปซึ่งเราใช้ใจในการทำ แทบจะทุกครั้งนะครับเหนื่อยบ้างอะไรบ้างเรื่องธรรมดาแต่ การที่คุณบอกว่าพอเห็นเราหรือเห็นคนอื่นเห็นผมเห็นเดียเห็นตีเห็นซุปเห็นพี่ปัก มาแล้วไม่อยากดูอันนี้เป็นเรื่องปกติที่โอเคคุณอาจจะมีคนที่ชอบในใจอย่างพี่แชมป์ พอไม่ใช่พี่แชมป์แล้วรู้สึกอาจจะไม่มันหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไรครับก็รอไว้คุณแชมป์มาแล้วก็ค่อยค่อยดูก็ได้ครับการที่คุณไม่ดูผมก็ถือว่า คุณอาจจะไม่ไม่อินกับผมละกันก็ไม่เป็นไรครับถือว่าถือว่าขอโอกาสละกันนะครับขอโอกาสละกันก็ว่า ถ้าผมไลฟ์หรือผมถ่ายวิดีโออะไรก็ก็เปิดดูไว้หน่อยก็ได้ทุกคนก็จะมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ที่อาจจะติมาบ้างก็แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ตัวผมเองผมไม่ได้รู้สึกมายกับคำพูดที่ที่มันจะทำให้เป็นการบั่นทอนจิตใจนะครับก็มองกลับกัน การที่เขาติกันที่เขาว่าเราเนี่ยก็แสดงว่าเขาดูเราอยู่นะครับดูเราแล้วก็ ยังจะมาคอมเมนต์เสนอความคิดว่าเฮ้ยตรงนี้จุดตรงนี้มันไม่ดีจุดตรงนี้มันไม่ดีก็ว่ากันไป พูดสั้นๆคือเหมือนอารมณ์แบบ คนคนซื้อไม่พูดคนพูดไม่ซื้อคนจะซื้อจริงเนี่ยโทรมาเลยครับโทรมาคุยกันนะครับ ปรึกษาการความเป็นไปได้ในการซื้อรถว่ามีความสามารถในการซื้อไหมหรือว่าอยากจะทราบส่วนในของข้อมูลเทคนิคของรถต่างๆว่าสเปคนี้รุ่นนี้มันเป็นยังไงบ้างเพื่อในอนาคตจะได้เตรียมตัวในการซื้อรถคันนี้ถ้าชอบจริงก็โทรมาคุยกันนะครับ
เรื่องผลกระทบต่อความรู้สึก หลายที่ที่เขาทำคลิปมาก็เยอะนะที่เขามานั่งแล้วอ่านคอมเมนต์แล้วเขารู้สึกแบบไม่ดีอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ทำคลิปพวกนี้บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างมันอาจจะมีสิ่งที่มันไม่ถูกใจคนหลายคนบ้างครับบางครั้งเนี่ยคุณไม่ต้องให้ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรให้ให้พวกเราต้องรู้สึกบั่นทอนหรอกครับ เพราะว่าพวกเกรียนอ่ะมันเยอะ ถ้าคุณแน่จริงคุณคอมเมนต์เสร็จคุณทิ้งเบอร์โทรไว้เลยผมมาโทรหาคุณคือเอาตรงๆคือพวกนี้มันก็ไม่ได้บั่นทอนเรามากหรอกเราเฉยๆกับมันนะเพราะว่ามันชินแล้วแหละเราก็ทำมาหลายคลิปอะ
เคยอ่านคอมเมนต์นี้แล้วดาวสุดถึงขนาดไหน
ดาวดาวดาว ล่าสุดไง ที่ผมอ่านไปอะผมก็ดาวนะ ดาวไปเยอะดาวไปเกือบครึ่งหนึ่งอะมอไซค์อะก็ใช้ตัวนี้
ตลกอีกแล้ว
ดาวไหมมันมีดาวบ้างแหละเราด้วยความที่ผมเป็นคนอย่างเงี้ยคือผมเป็นคนเราเป็นคนที่พยายามไม่คิดอะไรอะให้มากที่สุดมันถึงจะดีบางครั้งคิด แต่ให้คิดแป๊บเดียวแล้วก็ให้เลิกคิดซะเพราะว่า คือผมจะสนใจกับคอมเมนต์ที่มันทำให้ผมรู้สึกดีมากกว่าแล้วผมก็จะได้พัฒนาต่อไปเพราะว่าถ้าผมมามายกับคอมเมนต์ที่มันไม่ดีอ่ะชีวิตนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ต่อให้เราไม่ทำ YouTube เราก็เจอคนวิพากษ์วิจารณ์แบบลับหลังอยู่ดีครับเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจดีกว่าครับมันออกมาให้คุณเห็นเป็นคอมเมนต์อย่างเงี้ยคุณก็อ่านแล้วผ่านๆไปไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมาย
เอาตรงๆเลยนะ
อืม
ไม่เลย
ทำไมอะ
ผมเห็นทุกอันเลยนะผมอ่านคอมเมนต์ของทุกคน ไม่ใส่ใจครับมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ ต้องเอามาคิดคิดแหละแต่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเอาเป็นใส่ใจจนโอ้ยจิตตกอยากจะด่ากลับหรือว่ามีอารมณ์ร่วม ไม่เลยไม่รู้สึกเลย
จะบอกไม่กระทบเลยเนี่ย มันก็ไม่เชิงนะ เราเปิดคลิปดูเราแล้วมันก็เลื่อนเจออะ เราก็ไปนั่งอ่าน นั่งอ่าน นั่งอ่าน ก็ รู้สึกบ้างกับบางที มันก็เราเรียกว่าเรารู้สึกแบบเป็นบางคอมเมนต์ ดีกว่าอย่างอย่างที่คอมเมนต์ที่เลือกมาห้าหกหกอันหกเจ็ดอัน ซึ่งมันก็ มีไม่ดี ผมจะไม่ชอบคอมเมนต์ที่แบบไป พูดอ้างอิงคนอื่น คือคอมเมนต์ที่ดีมันก็มีแล้วก็ไม่ไม่ดีมันก็มี มันก็ไม่ได้กระทบมากมายหรอก แต่ก็บางบางอย่างถ้าเป็นข้อดีเนี่ย เราก็จะเก็บไว้ ถ้าเป็นแบบไอ้พวกที่พูดไร้สาระไม่มีสาระเนี่ย เราก็ ไม่ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
ตอนที่ผมมาเริ่มทำงานเนี่ยมันยังไม่มีอะไรพวกนี้ มันยังไม่มันยังไม่มีทำ YouTube มันจะเพิ่งเริ่มมีเป็นไลฟ์ Facebook ซึ่ง ต้องบอกว่า Facebook เนี่ยมันเป็นการ live streaming ที่มันมีที่มาของคนที่มาคอมเมนต์ มันมีที่มาของคนที่ live streaming คือถ้าสมมติใครมาเมนต์เนี่ยเราเรารู้ทันทีแล้วว่าเป็นใคร ซึ่งมันจะเป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะมีพลังบวกเข้ามา หรือจะไม่มีคนด่านะครับ พอเริ่มมาทำ YouTube คนเริ่มด่า มันเป็นเรื่องธรรมดาถามว่า มันมันรู้สึกไงมันบั่นทอนการทำงานนะครับเพราะว่าผมทำมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยแต่แรกๆก็ยังไม่ค่อยมีนะครับก็ผมจะไม่ค่อยยังไม่ได้ออกสื่อมากเท่าไหร่ก็จะเป็นพี่แชมป์เป็นคนเริ่มจุดเริ่มต้นขึ้นมานะครับ ก็ได้อย่างอย่างที่บอกครับบางทีมันเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปอ่านบางทีมีมีมีอารมณ์ร่วมกับคอมเมนต์ที่ถูกด่าเข้ามาแต่ว่าเรา ก็ผ่านมันมาได้นะครับหิน ทุกวันน้ำมันหยดมันยังก่อนนะคือหมาเยี่ยวบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะก็ไม่อยากใส่ใจผมอยู่มานานผมรู้ว่าองค์กรผมพี่เจ้านายผมเขาเป็นคนยังไง ก็อยากจะให้กำลังใจกันมากกว่าครับการที่ถูกด่า ถูกว่าอาจจะถูกโจมตี จากคู่แข่งหรือคนที่ไม่ชอบใจจากคำพูดที่ผมพูดไปหรือหลายๆคนพูดก็ ก็ขออภัยครับขอโทษขอโทษไปเลยละกันว่า ผมและทีมงานทุกคนพูดอะไรไปไม่ถูกใจบุคลิกไม่ดี พูดน้ำเสียงไม่ได้ปุดติดพูดครับอ่ะอ่ะหรือนะครับหรืออะไรพูดช้าหรืออะไรหรือไม่เหมาะสมหรือผมเองเนี่ยอย่างเมื่อกี้ของคุณซุปเนี่ยเขาบอกว่า ดูเอ่อไม่เหมาะกับการมาขายรถนะหน้าไปชงรถผมเองก็ผมก็โดนเหมือนกัน คือด้วยอาจจะรูปลักษณ์หน้าตาผมผมอาจจะผิวคล้ำ อ่าไม่ไม่เหมาะ กับลุคที่จะต้องมาขายรถแพงๆอันนี้ผมก็เคยโดน ผมมาจาก ครอบครัวที่ไม่ได้มีเงินทองนะครับก็ มีพี่แชมป์เนี่ยเป็นคนให้โอกาสที่เข้ามาทำงานในจุดนี้นะครับเพราะว่า ทุกคนที่พี่แชมป์เลือกเขาก็ต้องคำนึงถึงข้อดีและความสามารถอยู่แล้วนะครับก็อยากให้ เข้าใจกันตรงนี้นะครับทุกคนมันมันไม่ได้มีอะไรเหมือนกันโตมาไม่เหมือนกันจะให้เหมือนกันหรือจะให้พอใจทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับทุกคำด่าทุกคำติมันเป็นแรงผลักดันถ้าหากคำนั้นเป็นคำติเพื่อก่อ แต่ถ้าคำเหล่านั้นมันไม่ใช่ในแนวทางให้กำลังใจหรือติเพื่อก่อเป็นการด่าเอาสนุกปาก ผมจำ user คนพวกนี้ได้หมดนะครับแล้วก็เพราะว่ามันจะเป็นส่วนน้อยครับมีเพียงแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะนะครับผมก็อยากจะให้เข้าใจในบริบทของการทำงานของพวกเราเพราะพวกเราก็อยู่ในองค์กรนะครับ พี่แชมป์ก็เป็นหัวหน้าองค์กรนะครับก็ทุกคนรักกันอยู่แล้วแต่ว่าคนที่เป็น เอฟ ซี เราก็ขอบพระคุณสำหรับคนที่ให้กำลังใจแต่ถ้าใครจ้องจะด่า จ้องจะเหน็บจ้องจะอะไรอย่างเนี้ยนะครับก็ อืมก็จะบอกไงดีก็ไม่เป็นไรครับก็ถ้าคิดว่าทำแล้วสนุกก็ทำไปมีความสุขก็ทำไปนะครับ แต่ผมแนะนำว่ามันทำไปบ่อยๆมันไม่สนุกหรอกครับนะมันจะติดนิสัยคุณไปคุณอาจจะเป็นคนเป็นคนมีสองเอ่อมีสองโลกโลกความจริงอาจจะเป็นคน ไม่ได้อะไรแต่พอไปอยู่ในโลกออนไลน์คุณอาจจะเป็นอีกลุคนึงก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าเลยครับมันไม่ดีนะครับผมผมไม่เป็นคนตรงๆ ก็บางทีก็ตรงบ้างตรงเกินตรงเกินไปนะครับแต่ตะโกนตรงในที่นี้ส่วนใหญ่จะเป็นตรงกับ เพื่อนพี่น้อง นะครับผมก็ถึงรวมถึงทุกคนด้วยทุกคนก็มีบุคลิกอุปนิสัยไม่เหมือนกันก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนทำอาจจะขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับก็ ขอบคุณที่ทนดูพวกผมนะครับไม่ว่าจะเป็นดีมั่งไม่ดีมั่งในคำชมคนคนชมก็อยากจะขอบคุณมากๆเพราะว่าคุณเป็นเป็นกลุ่มคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้แรงผลักดันเราในการทำงานนะครับเพราะว่าเราจะทำอะไรคือต้องเข้าใจว่าช่วงเศรษฐกิจแล้วก็ช่วงวิกฤตต่างๆเนี่ยมันทำให้พวกเราอะรับแรงกระแทกในการในการทำงานการต้องกระตุ้นยอดขายหรือว่าอะไรต่างๆเพราะองค์กรมันอยู่ด้วยรายได้นะครับก็อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่ทั้งด่าแล้วก็ให้กำลังใจนะก็ขอบคุณทั้งสองฝ่ายเลยนะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับขอบคุณครับ
พวกนี้ไม่ค่อยดีนะผมว่า ทั้งสติทั้งอะไรหลายๆอย่างจริงๆคือผมไม่ใช่คนสติดีนะ จริงๆแต่ผมก็ยังไม่ไปกล้าด่าคนอื่นเลยคือบางครั้งเนี่ย เราไม่ควรที่จะไป ไปควรไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นถ้าเราคิดว่าตัวเราเองยังไม่ดีคุณอยู่เบื้องหลังคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ ในโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย คุณต้องพิจารณาตัวเองก่อนว่าสิ่งที่คุณจะด่าคนอื่นเขาว่าตัวคุณเองดีหรือยัง แต่ถ้าคุณแนะนำให้เราปรับเปลี่ยนหรือว่าพัฒนาต่อเนี่ยเรารับฟังแล้วเราก็แก้ไขแต่ถ้าคุณด่าส่งๆเสียหายหรือหรือเถียงข้างๆคูๆหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เลิกเถอะครับมันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะผมก็ไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้นหรอกคุณก็ไม่ได้ควรให้ตังค์ผมกิน
ก็ เลิกซะนะ ไอ้กูพูดอะไรดีวะ ก็
ขนาดพูดอย่างนี้มันยังนึกไม่ออกเลย
เออก็เป็นอย่างนี้จริงๆก็ใครที่เที่ยวแต่ด่าคนอื่น user YouTube ตัวเองก็ยังไม่ใช่ user จริงหน้าจริงทำตัวเองให้มันจริงก่อนแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นทีหลังนะครับผมก็จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น แล้วก็ทุกคนที่คอมเมนต์ YouTube หรือว่าติดตามอยู่เนี่ยก็พยายามปรับปรุงเพื่อ Social media เพื่อ YouTube เพื่อ สามร้อย เพื่อ คนที่มาอ่านทีหลังเนี่ยจะได้รู้สึกดีขึ้นนะครับ
อันดับแรกผมขอขอบคุณเลยที่เข้ามาคอมเมนต์ นะครับ เพราะว่าการคอมเมนต์ที่มีการตอบโต้เนี่ย แต่ว่าคลิปเราก็ได้มีการเขาเรียกว่าเคลื่อนไหว มันก็จะมีคนเห็นเรื่อยๆก็ขอบคุณ มันก็เลยจะเพิ่มยอดวิวให้เรา แสดงว่ามึงสนใจในเนื้อหาที่ที่ที่เรานำเสนอ คลิปเรามันเป็นสิบนาทีเลยนะสิบนาทีมึงดูจนจบเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นสะคุณเป็น เอฟ ซี เนี่ยเจ็บใจปะ <laughs> คอมเมนต์ดีๆก็ขอบคุณนะส่วนใหญ่คอมเมนต์ดีๆน่าจะเป็นคนที่มีความคิดที่ดีความคิดที่ตรงกันกับเราเนี่ย เวลาเรา present ในการขายรถเนี่ย ถ้าใครเข้าใจในจุดประสงค์เดียวกันนะครับ มัน มันมันจะคุยกันง่ายลื่นปื้นเลย ลูกค้าเข้าใจเราเราเข้าใจลูกค้าทุกอย่างจบ แต่ถ้าบางคน เขาอาจจะเป็นไม่เคย มันมีคนมีคนหลายประเภทอะ ร้อยอย่างล้านอย่างอะคือเข้ามาในในบ้านของเราเนี่ย มันก็ มีหลายแบบอะก็คุณ ไม่ชอบแบบเราคนหลุดเข้ามา ไม่ชอบคุณก็ออกไป แต่ถ้าใครเข้าใจตรงกันก็ มาซื้อครับอยากได้รถที่นี่ไม่ได้เน้นขายครับเน้นคุยก่อนนะครับสังเกตได้ถ้าลูกค้าที่ได้คุยได้ได้คุยกับเซลล์อ่ะคือของเราเนี่ย ชัดเจนในการขายมากว่ารถเราไม่ได้รับมัดจำคันละห้าร้อยหนึ่งพัน เราสกรีนลูกค้าทั้งหมดแล้วเราถึงรับมัดจำ
ถ้าจากที่สังเกตอะนะคนที่จะรอด่าเนี่ยก็คือไม่ใช่ลูกค้าหรอก
ใช่คือสังเกตสังเกตไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นพวกชื่ออวตารเลยรูปอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปเขียนชื่อแปลกๆบางคนก็เป็นกูรูเลยแต่คนที่เป็นกูรูจริงเชื่อผมเนี่ยเขามีการศึกษามากพอเขาคงไม่มาพิมพ์แบบนี้หรอก อันนั้นก็แบบกูกูรู้ของกูแล้วก็ว่าเก็บไปคิดเองเออเองแล้วก็พิมพ์อ่ะผิดเราก็ยอมรับอ้วนผมก็บอกอ้วนไม่ดีผมก็ไม่ดี อะไรที่ผมพยายาม present ที่มันดีแล้ว ถ้ามันไม่ดีสำหรับคุณก็แต่ว่าเราไม่ใช่ เราอาจจะทำบุญมาไม่เท่ากัน
ดูคุยกันตามตรงพี่ซุปก็โดนด่าเยอะน่าจะคนสุดแล้ว
ใช่ โดนพอสมควรเลย
พี่ซุปก็ยอดขายพี่ซุปก็ยังมี
ก็มีมีผมว่าคนแบบเนี้ยน้อย คนแบบเนี้ยน้อยคนแบบที่ประเภทแบบ เอ็นเกียร์น่ะน้อยถ้าคนที่ได้เข้ามาคุยกับผม หรือคุยกับ เซลล์ของที่เนี้ย คือเราจะขายรถไม่เหมือนที่อื่นเลยไม่เหมือนเลย นะครับใครที่อยากรู้ว่าผมขายรถกันแบบไหนเนี่ยลองลองเข้ามาซื้อดู ทำไมเราถึงขายรถไม่เหมือนที่อื่นทำไมมันเป็นเพราะอะไร ต้องลองมาคุยกันนะครับผมลูกลูกค้าคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยคือมีมันมีอยู่แล้วเราไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ลูกค้าคอมเมนต์ complain อะไรดีไม่ดีก็มีมันมีอยู่แล้วครับ
เคยอ่านคอมเมนต์แล้วโกรธที่สุด ถึงถึงแบบถึงขนาดไหนหรอเคยนะแต่ผมไม่ได้ไปพิมพ์ด่านะ ผมเคยโดนด่าว่าเหมือนเหยียดผมอะว่าผมผอมดำๆเหมือนอารมณ์คนติดยาอะไรเงี้ยแบบว่า ก็คอมเมนต์นั่นแหละแบบไปชงรถเถอะอะไรเงี้ย ไม่เหมาะขายรถสปอร์ตอะไรเงี้ยครับคนทุกคนมันมีความถนัดไม่เหมือนกันนะครับคนที่เก่งๆเป็น genius product เกี่ยวกับรถเนี่ยเป็นทรงเดียวกับผมเลยนะมีนะครับมีเลยหรือคุณไปดูคนที่เขาทำสื่อเกี่ยวกับรถเก่งๆเลยคนอ้วนตับเลยอย่างคุณซุปอย่างเงี้ย อ้วนแบบนั้นเลยนะครับแต่เป็น genius product เกี่ยวกับรถเลยคุณถามว่าคุณจะมามอง บุคลิกภาพ ภาพลักษณ์ของเขาและตัดสินเขาเพียงแค่นั้นแหละครับผมว่ามันไม่ควรนะคือต้องเป็นช่วงว่าผมอ่ะยังไม่ได้มีภูมิต้านทาน อ่าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับพอเราอ่านมาแล้วก็แบบก็โมโหอ่ะแต่แต่คือทำอะไรไม่ได้ไงเราก็มันก็เป็นธรรมดาของคนน่ะที่มันอ่านรู้สึกว่าโดนด่ามันแบบ แม่ง เชี่ยอะไรวะ คือมึงต้องด่ากูขนาดนี้ด้วยเหรอ พอแป๊บหนึ่งเราก็หายแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับแต่มีนะมีถึงขั้นเราไปตามหาแล้วมึงแม่งเป็นใครวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อารมณ์วัยรุ่นนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ผมไม่ได้เป็นคนที่ คิดมากหรือซีเรียสเอามาเก็บเอาไปคิดน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ทุกอย่างก็ขอให้มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็อะไร ที่มันผิดพลาดก็ บอกได้เลยว่าติเข้ามาอีกครับติเข้ามาอีกผมชอบเพราะว่าผมอยากจะปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นครับ
ผมทุกคนการที่อาจจะต้องมาทำหน้าที่แทนพี่แชมป์เนี่ยคือถูกได้รับหน้าที่มอบหมายมานะครับมีทั้งเสนอ เจตจำนงเองอยากทำเองเพราะว่าเราอยากช่วยเราอยากเก่งขึ้นมันมีบ้างนะครับแต่ว่าบางอย่างก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ อยากจะฝากทุกท่านที่ชมอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นคุณตีคุณเดียคุณซุปพี่ปักนะครับไม่ว่าจะเป็นใครอยากจะให้เปิดใจกับทุกคนทุกคนมีหน้าที่ต้องทำมีแรงผลักดันในการทำงานอยู่แล้วมีแรงกระตุ้นหลายๆอย่างมาจากลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านคือทุกคนก็อยากจะเก่งขึ้นไม่มีใครอยากถูกตำหนิเสมอไปนะครับอยากจะเปิดใจแล้วให้กำลังใจทุกท่านที่ที่จะต้องไลฟ์ Facebook ที่จะต้องทำมาหาแดกแทนที่จะต้องอะไรหลายๆอย่างอยากจะให้เปิดใจนะครับเพราะว่าทุกคนก็พยายามทำการบ้านและเตรียมข้อมูลมาให้อย่างดีจะด่าก็ไม่เป็นไรครับเราเราก็เอาเอามาแก้นะครับแต่ถ้าให้กำลังใจตรงไหนผิดถูกก็ ก็แจ้งมาได้เราไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีทุกเรื่องนะครับก็คือ ไม่ได้เก่งทุกเรื่องพี่แชมป์ก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องผมก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องคือเราเก่งกันคนละแบบไม่รู้จะพูดอะไรเพราะทุกคนก็ต้องมีหน้าที่งานที่ต้องทำอยู่แล้วแต่แต่อยากฝากคนที่ชมอยู่เนี่ยฮะ ให้กำลังใจนะครับ add ไลน์มาคุยกันส่วนตัวให้กำลังใจกับคนที่ เขาอย่างพวกผมทำงานนะโดนด่าโดนด่าจาก เอฟ ซี โดนด่าจากในออนไลน์มันก็เยอะครับเยอะเยอะเยอะเพราะอย่างผมบุคลิกภาพไม่ได้ไม่เหมาะ คุณซุปก็อาจจะมีเรื่องโรคประจำตัวคุณตีพูดช้าพี่ปักเป็นอาจจะโวกเวกโวยวายคุณเดียอาจจะ มีคำพูดติดปากก็ ก็เดี๋ยวจะแก้ให้น้อยลง ละกันนะครับผมอยู่ในฐานะที่ผมต้องสังเกตทุกๆคนอยู่แล้วผมก็พอทราบดีว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะครับก็อยากจะฝากทุกคนไว้และขอคำแนะนำคำปรึกษาและกำลังใจจากทุกท่านนะครับไม่มีใครอยากให้ถูกตำหนินะครับผมก็แต่ถ้าตำหนิแล้วดีขึ้นขอให้เป็นอยู่ใน คำตำหนิในทางที่ดีนะครับอย่าให้เป็นส่อเสียดเรื่องของการบูลลี่เรื่องของด่าว่าไอ้อ้วนมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันผมว่ามันไม่เหมาะนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
อีกนิดนึงคลิปอะ ที่เรามาทำอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาดราม่าหรืออะไรสุดท้ายเราก็แค่อยากให้ คนอะเข้าใจเรามากขึ้น
คลิปที่เราทำมาเนี่ย คือเราคิดว่าการที่เรามีคนติดตามมากขึ้นคนที่จะติดตามเรามันก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยการติดภาพลักษณ์ของใครสักคนหนึ่งมันก็ไม่ผิด บางคนชอบพี่แชมป์ก็ไม่ชอบคนอื่นเลยก็เป็นเรื่องธรรมดา เจตนาของที่ทำคลิปแบบนี้ออกมาคือไม่ได้ตั้งใจจะด่ามานะครับแค่ อาจจะมาเปิดใจอาจจะมาขอกำลังใจด้วยหลายๆอย่างครับทุกคนการทำงานมันต้องมีกำลังใจในตัวนะครับหน้าที่อย่างเดียวคงไม่พอเพราะว่าพวกผมทุกคนที่มาทำงานที่นี่คือมีมี สิ่งเดียวกัน ที่เห็นตรงกันคือชอบเรื่องรถนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่เรามาอยู่และรวมตัวกันได้ นะครับแล้วทำให้องค์กรเดินไปข้างหน้าได้ก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะดราม่าหรืออะไรแต่อยากให้เห็นใจนะครับพี่แชมป์เองก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีบางทีเขาก็อยากให้ ให้ผมมีคนชอบไปเยอะให้คุณตีคุณเดียหรือทุกคนมีคนชอบใครเข้ามาก็มาชมมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องธรรมดาที่อยากจะได้พลังบวกนะครับแต่ว่าก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็เปิดใจนะครับไม่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรก็พูดว่าเปิดใจแล้วกันใจคนละเล็กๆน้อยๆนิดเดียวครับเพื่อที่จะมาเป็นกำลังใจต่อยอดในการทำงานต่อนะครับขอบคุณครับ